ครับสวัสดีครับ North Moto Shop นะครับร้านเสื้อการ์ดมือสองเชียงราย เดี๋ยวผมเอาเสื้อการ์ดมาให้เพื่อนๆชมจากเข้าใหม่นะตัวนี้ <coughs> เป็นของ Honda นะ Honda เลยนะครับตัวนี้เป็น Air 4 อก 42 เป็นไซส์ M นะครับแท็กของเสื้อก็เป็น M นะครับเป็น M เอเชียเราเลยนะครับ เป็นผ้า Air 4 ตัวนี้นะเน้นใส่สบายนะครับมันไม่กันน้ำนะ Air 4 ตัวนี้ไม่มีตัว liner กันน้ำมาให้ด้วยนะครับ ปลายแขนและด้วยตีนตุ๊กแกนะครับแล้วก็มีปรับรัดการให้อีก2จุดนะ ผ้าก็เป็นผ้า C2 แล้วก็กาดให้มา5จุดเลยนะเป็นกาดอย่างดีเหมาะกับคนไซส์ M เลยนะครับไซส์ผมเลยนะครับ เอวก็ปรับรัดได้นะให้เข้ากระชับเข้าตัวสีไตรตัวนี้สีไตรนะ ใครที่ใช้แอฟริกาประมาณนี้เลยนะสีแบบแอฟริกาทวิน นะสีไตรตัวนี้ ใส่แล้วเย็นสบายนะครับตัวนี้ไม่เน้นกันน้ำแต่เน้นไข่สบายเนี่ย กาดอย่างดีนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 2,800 บาทนะครับฟรีค่าจัดส่งนะครับ ถ้าเก็บปลายทางเป็น 2,900 บาทนะครับตัวนี้เป็น Honda แท้นะ Honda แท้ เพื่อสามารถดูรูปเพิ่มเติมได้จากลิงก์นะเดี๋ยวผมทิ้งไว้ด้านล่างนะครับเป็น เว็บไซต์ของทางร้านสามารถเข้าไปเลือกชมแล้วก็ แคปหน้าจอออกมาได้เลยนะแคปหน้าจอมาสอบถามน้อง Admin ได้เลยนี่ด้านในนะครับผม ของ Honda แท้นะครับผม ดูตัวต่อมา <coughs> นี่ RST ตัวนี้นะแบรนด์ของฝั่งอังกฤษเขา สภาพ 95% เลยตัวนี้นะครับของ RST นะเป็นแบรนด์จากฝั่งอังกฤษผ้าใหม่มากยังแข็งอยู่เลยนะครับผม นะ อก 46 นะฮะถ้าเทียบไซส์ไทยเราก็จะเป็นไซส์ L นะฮะเป็นไซส์ L เดี๋ยวผมลองใส่ให้ดู ผ้ายังแข็งอยู่เลยนะครับ นี่นะฮะด้านใน ผ้าเป็นไนลอนนะครับแล้วก็ตัวนี้ให้การ์ดมา5จุด นะ นะครับ ด้านในก็จะมีกระเป๋า ที่เอาไว้เก็บเอกสาร พวกนี้จะเป็นงานกันน้ำนะครับ กระเป๋าเก็บเอกสารด้านในนะครับ ปิดด้วยซิปนะครับหัวซิปก็ยังปั๊มแบรนด์อยู่เนาะแล้วก็ ปิดทับด้วยตีตุ๊กแกกันลมนะครับ ปลายแขนรัดด้วยตีนตุ๊กแกนะครับเวลาขยายใส่ถุงมือก็รัดตามตำแหน่งที่เพื่อนๆต้องการปรับรัดการ์ดมีมาให้อีก1จุดนะ การ์ดยางอย่างดีนะครับผมทั้ง5จุดนะ เอวปรับรัดได้นะครับ แล้วก็ชายก็ปรับรัดได้นะ มีกระดุมนะครับ ตรงนี้เป็นแอร์เวนนะหัวไหล่นะครับเป็นช่องรับลมนะฮะ reflect นะตัวนี้นะครับ reflect เขาใช้เป็นสีเทานะครับเพื่อจะเป็นการคุมโทนนะฮะไม่ให้มันโดดจะมีเฉพาะลายปัก นะที่เป็นสีธีมของแบรนด์เขานะ RST เขาจะเป็นแบรนด์ สีขาวแดงเนาะเพราะฉะนั้นมันก็จะ ต้องเป็นประมาณนี้แต่ส่วน reflect เขาไม่ได้ใช้สีขาวสะท้อนแสงนะเขาจะเป็นสีเทาเพื่อคุมโทนสีเนาะ สวยมากตัวนี้นะครับ สภาพใหม่มากๆเลยนะครับเบิกใหม่นี้หลักหมื่นแน่นอนนะครับผม ตัวนี้ผม เปิดราคาไว้ที่ 2,300 บาทนะครับฟรีค่าจัดส่งนะฮะเก็บปลายทาง 2,400 บาทนะครับตัวนี้ RST มาดูอีกตัว ตัวนี้เป็น Oxford นี่ ของ Oxford ก็เป็นแบรนด์จากทางฝั่งอังกฤษเหมือนกันซึ่งก็เป็นแบรนด์ที่มีคุณภาพแบบ อยู่แถวหน้าๆเลยนี่เป็น Oxford นะครับด้านในนะฮะ เป็นงานกันน้ำนะฮะเป็นงาน waterproof สำหรับตัวนี้เบอร์ 44 นะครับเทียบไซส์ไทยเราก็จะเป็นไซส์ M นะฮะเป็นไซส์ M ตัวนี้ใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะ นะครับสะโพกมันจะผายนิดนึงนะครับตัวนี้เห็นไหมครับ สะโพกมันขยายได้แต่ว่ามันจะสามารถที่จะปรับรัดนะ เพื่อให้เข้ากับ shape ของผู้ชายได้ ก็ shape ของผู้หญิงก็จะเปิดขยายไปนะ ครับ ปลายแขนนะ ให้ตีนตุ๊กแกแล้วก็เก็บขอบปลายด้วยงานหนังนะครับ ปรับรัดการ์ดให้มานะครับ การ์ดให้มา5จุดนะ ผ้าเป็นไนลอนนะครับแล้วก็ มีช่องแอร์เวนนะครับตรงนี้นี่ นะครับ พร้อมกับซิปกันโคลนเข้ามาเลยนะแล้วก็ reflect ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะก็มีอยู่สีก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรสำหรับตัว reflect นะครับก็ อยู่ในโทนอยู่นะตรงนี้ดำแดงนะครับ โทนดำแดงด้ายแดงนะ ก็สีขาวแดงก็ยังเป็นสีของ แบรนด์เขาอยู่ก็อาจจะมีติดมาอยู่นะครับ กระเป๋าเป็นกระเป๋ากันน้ำทั้ง2ใบเลยนะครับ การ์ดก็ดีนะครับ ฟังก์ชันดีนะตัวนี้เป็นงานกันน้ำ นะแต่ว่าให้ช่องรับลมมาด้วยนะเดี๋ยวผมให้ดูด้านใน นะครับ นะเป็นของออกฟอร์ดนี่ป้าย tag เขานะครับผม แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น ข้อมูลผู้ใช้เวลาเกิดอุบัติเหตุนะเราใส่ชื่อเข้าไปเลยนะครับชื่อที่อยู่เบอร์ติดต่อ ฉุกเฉินนะครับกรุ๊ปเลือด เกิดอุบัติเหตุนี้ คนช่วยเหลือจะ ดูข้อมูลจากพวกนี้นะครับสามารถที่จะให้เลือดเราได้เลยนะว่าเรากรุ๊ปอะไร ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,900 บาทนะครับเก็บปลายทาง 2,000 บาทนะครับ เพื่อนสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์นะเดี๋ยวมาดูตัวอื่นต่อตัวนี้เป็น Triumph Triumph ของน้องผู้หญิงนะครับตัวนี้อก 42 เป็นไซส์ M เป็น Triumph ทรง Touring นะครับตัวนี้ อก 42 นะฮะ Triumph โลโก้เขาก็จะเป็นตัว ปั๊มเป็น reflect ไปในตัวนะครับ แต่สีไม่เด่นนะสีจะคุมโทนอยู่ดำเทานะครับ ด้านหลังก็จะเป็นโลโก้คุมโทนดำเทาเหมือนกันนะครับผม ตัวนี้อก 42 ผมใส่ได้นะแต่ว่า แขนมันจะสั้นเพราะว่ามันเป็นทรงของน้องผู้หญิงเขานิดนึงนะครับ กระดุมนะฮะก็ปั๊ม <coughs> ส่วน เม็ดซิปนะครับปั๊ม Triumph กระดุมมันจะปั๊ม Triumph หมดทุกเม็ดนะครับผม <coughs> นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้ของ Triumph นะครับบอกว่าเป็นงาน waterproof นะครับ ตรงนี้นี่ซิปนี่มันขยายสะโพกได้สำหรับน้องผู้หญิงนะ เขาจะใช้ตรงนี้แหละนะเนี่ย นะครับขยายสะโพกได้แต่ถ้าไม่อยากให้มันขยายสะโพกก็นี่เลยนะครับ แต่แขนไม่ยาวนะเพราะว่าเป็นผู้หญิงทรงผู้หญิงนะครับนี่ พอดีผมใส่ inner อยู่ การ์ดให้มา5จุดนะ เป็นงาน waterproof นะครับนี่เป็นงาน waterproof ตัวนี้เป็น Triumph แท้ราคาอยู่ที่ 3,800 บาทนะครับ 3,800 บาท เบิกศูนย์ใหม่ก็หมื่นนิดๆนะครับผม สามารถที่จะ ให้เก็บปลายทางได้นะครับ โอเคเดี๋ยวดูตัวต่อไปนะครับผม ตัว Triumph อีกตัวนะครับตัวนี้เป็น Triumph ไซส์ M ของน้องผู้หญิงนะตัวนี้ของน้องผู้หญิง งานเป็นสไตล์คลาสสิกนะครับตัวนี้สไตล์คลาสสิกให้การมา5จุดนะครับ ให้การมา5จุดเลยนะครับผมแล้วก็เป็นงาน ผ้าไนล่อนผสมหนังนะครับตัวนี้ เดี๋ยวลองใส่ให้ดูนะอก 42 ผมใส่ได้ นี่ครับ ค่อยรูดให้นะครับนี่ โลโก้เป็นงานปักนะครับแล้วก็ตัวสีขาวนี่จะเป็นหนังนะครับพวกโลโก้นี้เป็นงานปักโลโก้ด้านหลังเป็นงานปักนะครับ ให้การ์ดมา5จุด การ์ดอย่างดีนะครับ แล้วก็ตัวสีขาวนี่เป็นหนังหมดเลยแน่เป็นหนังหมดเลย แต่สีดำนี่จะเป็นผ้าไนล่อนนะครับ ก็ ถือว่าระบายอากาศค่อนข้างดีนะ สะโพกก็ปรับได้นะแต่ว่าเขาผายมาละนะครับเขาผายเชฟเป็นของผู้หญิงมาแล้วนะครับผมแต่ก็ปรับรัดได้นะครับ เป็นงานคลาสสิกนะครับตัวนี้ ราคาอยู่ที่ 3,000 บาทนะครับเป็นของไทอัมแท้นะฮะไทอัมแท้ นะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูด้านใน โลโก้มันปั๊มไทอัมทั้งหมดเลยนะ เม็ดซิปต่างๆพวกนี้ปั๊มไทอัมมาหมดเลย นะ ด้านใน โลโก้ไทอัมนะครับผม <coughs> การ์ดหลังนะครับ การ์ดด้านในมีครบนะครับผม โลโก้เป็นงานปักนะตัวนี้ มาดูฟูริแกนบ้าง ฟูริแกนนะครับตัวนี้ไซส์เท่ากันเลยไซส์42นะครับ ไซส์42ก็เป็นงาน คลาสสิกเหมือนกันนะแต่ว่าตัวเนี้ย ให้หนังมาด้วยนะครับ ขอโทษให้กันหนาวมาด้วยให้หนังมาด้วย ก็เป็นงานไนล่อนนะครับผ้าเป็นไนล่อนแหละแต่งานโลโก้ต่างๆเนี่ยเขาจะปักด้วยหนังนะ เพื่อ ยังคงอารมณ์ ความคลาสสิกไว้อยู่นะครับถ้าเป็นหนังเพียวมันอาจจะไม่เหมาะกับบ้านเราเท่าไหร่นะครับ ปลายแขนมันเป็นซิปเปิดขยายนะครับแล้วก็ รัดด้วยกระดุมแป๊ก นะครับ มีกันหนาว1ตัวนะครับตัวนี้อก42แต่ความยาวมันไม่มากมันทรงสปอร์ตนะครับ ตัวนี้ความยาวอยู่ที่23หัวไหล่ถึงชายเสื้อ23สูงประมาณผมเนี่ย165กำลังดีนะครับถ้าสูงกว่านี้มันก็ชายมันจะลอยไปหน่อย เอวปรับได้นะครับโลโก้เป็นหนังทั้งหมดกาด5จุด นะครับ ด้านหลังนะครับ เอวปรับได้ชาย ชายหลังจะยาวกว่าหน้านะครับเวลาเราก้มมันจะไม่เปิด ตัวเนี้ยโลโก้ฟูริแกนพวกนี้เป็นหนังหมดเลยนะครับผม ผ้าก็นุ่มนี่ถ้าถอดกันหนาวออกน่าจะ บางกว่านี้อีกเล็กน้อยนะครับผู้ชายก็ใส่ได้ นะครับตัวนี้มันเป็นทรงสปอร์ตนะแต่ว่า ถ้าเรา ไม่อยากไปถึงหนังนะครับ ตัวนี้ก็จะโอเคนะครับ เป็นทรง sport racing แหละนะครับผมเป็นทรง sport racing แหละนะครับ เพราะว่า เรื่องเขาพวกนี้มันจะไม่มีอะไรรุ่มร่ำมากมายนะครับ แล้วก็เอวจะไม่สูง แต่ว่าตัวนี้มีกันหนาวให้ด้วยนะครับ ไว้เผื่อขี่หน้าหนาวนะ หน้าร้อนก็ถอดออกไปนะครับ ราคาอยู่ที่ 2,800 บาทนะครับ เป็นฟูริแกนนะครับผมเป็นฟูริแกนลูกเล่นเขาเยอะฟูริแกนครับผมนี่กันหนาวถอดไปได้นะ ตัวนี้ เขาไว้คล้องกับกางเกงนะครับ ไปคล้องกับหูกางเกงยีนได้นะ ไม่ให้มันเปิดนะครับ ตรงนี้ ด้านในก็ขยับได้นะขยับได้ มาดู Touring กันบ้างแล้วกัน ตัวนี้ ของแมกนานะฮะตัวนี้ท็อปนะเคย ท็อปมากเลยนะครับ ตัวนี้เป็นไซส์ 50 นะ ถ้าเทียบก็จะเป็น XL นะครับ แมกมา ตัวนี้ให้การมา 5 จุดนะครับ แล้วก็บวก กันน้ำ1ชิ้น แล้วก็กันหนาว1ชิ้นนะครับ พร้อมช่องรับลมที่ค่อนข้างจะมีอยู่ในระดับที่พอดีพอดีนะครับ แต่ว่าผ้าเขาก็จะให้ผ้าเป็น เกรดกอเทคอยู่แล้วนะครับ มันก็จะไม่ร้อนนะครับผม มันก็จะไม่ร้อนนะฮะ ตรงกระดุม แต่ว่าเนี่ยครับเขาเปิดช่องรับลมได้ค่อนข้างกว้างนะ ถ้าปิดลุยกันน้ำนะครับ นี่มันจะมีซิปนะครับ แล้วก็จะเป็นที่ลูกแกปิด นะ ปรับรัดกาดที่แขนมี นะปลายแขนก็ปรับรัดได้นะครับ reflect ดีการ์ดดี5จุดนะครับผม เอวปรับรัดได้นะครับ มีตัวปรับรัด2เพื่อให้ความกระชับนะครับ ให้ความกระชับ นะตัวนี้เป็นยางยืด พร้อมกับ สายปรับชายนะครับ ซ่อนไว้ด้านใน นี่นะครับ ช่องระบายลมด้านหลังนะครับ มีนะครับ มี <coughs> ขอโทษครับ ตัวนี้มันเน้นสายต่างประเทศเลยนะครับ ใช้ได้ทุกสถานการณ์ใส่ชิ้นเดียวนี่ ให้กันหนาวมา1ชิ้น ให้กันน้ำมา1ชิ้นนะครับ แต่ถ้าเราอยากใส่สบายใส่แค่นี้พอนะครับผมใส่แค่นี้พอถ้าอยากกันน้ำใส่เข้าไป ใส่แค่กันหนาวกับตัวนี้ก็ได้นะ เราเลือกเอาเลือกที่จะใช้ได้หมดนะครับผม มันปรับเปลี่ยน การใช้งานได้นะครับ ตัวนี้ช่องรับลมดีมาก นะครับ กระเป๋ากันน้ำทั้งหมดเลยนะครับผมแบบรัดดีแบรนด์ดีของแมกนานะครับ ตัวนี้ ด้านหลังก็จะมีช่องรับลมนะฮะระบายออกเนาะเพราะว่าเข้าตรงหน้าอกก็ต้องออกด้านหลังนะครับ reflect ดีนะครับ ตัวนี้เป็น เหมือนกับเชือกที่ให้ร้อย arm นะครับ มานี้ เราติดอุปกรณ์เพิ่มอีกได้เกาะนี้ นะครับเขาจะมี ขอไว้ให้นะครับ ด้านหลังมีซิปนะครับเอาไว้ต่อกับอุปกรณ์อื่นๆได้อีกนะครับ ตัวนี้เชือกเขาจะให้มาด้วยสำหรับตัวผูกซิปเวลาเอื้อมมาดึงด้านหลังนะ ตัวนี้นะอก50ยาว27นะครับแต่ตัวนี้ท็อปมากเลยราคา 3,900 บาทนะครับเบิกใหม่ เกือบ 20,000 นะครับผมเบิกใหม่ตัวนี้เกือบ 20,000มาดูตัวต่อมา ตัวนี้เป็นของเปนัสซี่นะครับนี่ ตัวนี้ก็เป็น Touring นะครับ Touring ปรับรัดดีกาดดีนะครับ เน้นระบายอากาศไม่กันน้ำนะตัวนี้ไม่กันน้ำ ผมใส่ให้ดู ตัวนี้อกอยู่ที่48ยาว28นะเป็นไซส์ L นะครับ สีดู บูบูแบบแรลลี่นะ นี่ คือตัวนี้ที่ผมบอกว่าระบบปรับรัดดีนะนี่หนึ่ง เปิดขยายถุงมือนะครับปลายแขน รัดได้แล้วนี่ ตัวนี้ปรับรัดได้อีกนะครับเนี่ย ต้นแขนนะครับโคนแขนปรับรัดได้นะครับ มีช่องรับลม เอวปรับรัดได้ดีนะครับชายตรงนี้เป็นยางยืด นะตัวนี้มันโน้มมาจาก2อันนะครับผมเพราะว่าหลังมีกาด ค่อนข้างแข็งเลยนะครับผมแล้วก็แขนนะเป็นการอ่อนนิ่มดีนะครับเป็นยางนิ่มนะครับสามารถที่จะปรับเข้ารูปได้ด้วยนะมันบีบได้ การของไหล่นะครับนี่ ฟังก์ชัน นะฟังก์ชันในพวกนี้กระเป๋าพวกนี้เป็นกระเป๋ากันน้ำ waterproof นะครับ นะแต่ตัวผ้าองค์รวมเนี่ยมันไม่กันมันกันได้ประมาณ 70% นะครับ เพราะมันไม่มีฟิล์มกันน้ำตัวนี้เน้นขี่สบายใส่สบายกาดดีนะครับทรงดีปรับรัดดีเข้ารูปนะ ราคาอยู่ที่ 2,500 บาทเท่านั้นนะครับของเวนัสซี่นะครับผม นี่ระบบปิดรัดก็คือกระดุมแล้วก็ตีตุ๊กแกแล้วก็ซิป3ตัวนี่ด้านในนะฮะ สไตล์ touring นะ สไตล์ออกแนวแรลลี่เลยนะครับผมตัวนี้นะ ด้านหลังมี air vent ครับระบายอากาศออกนะเข้านี้ ตรง นะครับด้านหลังก็จะให้เป็นผ้าย่นมาตัวนี้ นะครับเพื่อมันเข้ารูปถ้าต้องการยืดมันก็จะยืดได้นะตัวเนี้ยส่วนใหญ่เสื้อ touring พวกทั่วไปจะไม่ให้พวกนี้มานะเสื้อแบบเนี้ยมันจะอยู่ในเสื้อทรงสปอร์ตนะครับ ทรงสปอร์ต แต่ตัวเนี้ยมีมานะครับแสดงว่าเขาต้องการออกแบบให้มันเข้ารูปนะครับ เข้ารูประบบปรับรัดนะครับ ยางยืดเนี่ยตัวเนี้ยนะครับ เขาออกแบบมาให้มันเข้ารูปนะครับสำหรับใครที่ชอบ Touring แล้วใส่เข้ารูปนะสูงๆหน่อยตัวนี้เหมาะมากเลยนะครับผม มีอีกหลายตัวนะครับเพื่อนๆตัวนี้ 1,700 บาทนะตัวนี้การ์ดอย่างดีนะครับทั้ง 5 จุด ตัวนี้ไซส์ 46 เป็นไซส์ L นะ ผ้าเป็นไนลอนนะ ผ้าเป็นไนลอนราคาดีเลยนะครับ 1,700 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับตัวนี้ ต่อมาก็จะเป็นเลดบิดนะครับ ตัวนี้จะเป็นลายผู้หญิงหน่อยนะมีดอกไม้แล้วก็สะโพกเขาจะ เข้ารูปเข้า shape หน่อยนะครับผม ตัวนี้เป็นเลดบิดนะครับ อก 44 เนาะก็เป็นไซส์ M ไซส์ M นะครับตัวนี้ราคา 3,000 บาทสำหรับเลดบิดนะครับผม อาจจะมีอื่นๆอีกนะครับนี่ตัวนี้ G-Max นะหนักมากเลยการ์ด 5 จุดอย่างดีนะครับมีกันหนาวในตัวนะครับระบบปรับรัด เอว นี่นะครับชายเป็นยางยืด แล้วก็แขนปรับรัดอีก2แล้วก็ปลายอีก1มีกันหนาว1ตัวถอดได้นะครับเดี๋ยวขอดูว่ามีอีเวนต์ป่ะ นี่นะครับดีเฟกก็ถือว่าดีมากเลยนะครับดีมากๆเลยนะครับผม ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 2,000 บาทนะครับตัวนี้มีตำหนิเล็กน้อยนะครับมันถลอกนิดๆนะครับผมราคา 2,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับ G-Max ตัวนี้นะ นี่ก็เป็นสีส้ม XL นะตัวนี้นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะ เข้าดูในเว็บไซต์ได้ผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับชอบตัวไหน แคปหน้าจอมาถามน้องแอดมินได้ใส่ไม่ได้เปลี่ยนได้นะครับเก็บปลายทางบวกเพิ่มอีก100 บาทเท่านั้น ขอบพระคุณเพื่อนๆที่ติดตามมาตลอดนะครับเดี๋ยว สักพักจะเอาคลิปใหม่ลงมาอีกนะครับผมมีเข้าใหม่มาแล้วกำลังซักทำความสะอาดอยู่นะครับโอเคขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ